ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามค่ำๆ ยามแลงๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา นี่ถนนนี่ ป๊าด นี่ท่งนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จักสิให้บ่าวโบ้ว่าแนวใดนะฮะ สรรหาคำใดมาว่า สรรหาคำใดมาเว้าพี่น้องเอ๋ยนะ เบิ่งเอา นี่ถนนคอนกรีตเด้เนี่ย คอนกรีตเด้อเนี่ย ป๊าด น่ะ ท่งนาพี่น้องเอ๋ยเนี่ย ถนนกว้างใหญ่ไพศาล ว้าว เอา มาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่ง มาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่ง มองไปข้างหน้าบอกได้เลยว่าเป็นถนนคอนกรีตที่ยาวไปยาวไป มองเห็นเสาไฟให้แสงสว่างพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ ก็ถือได้ว่าแต่มาเห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจ นี่คือเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คลิปวิดีโอนี้บ่าวโบ้จะมุ่งหน้าไปที่นะฮะ เป้าหมายและปลายทางเขมราฐ อุบลราชธานี ค่ำคืนนี้ มื้อนี้วันที่ 23 พี่น้องเอ๋ยนะ เดือน 5 ปี พ.ศ. 2568 นะฮะ แล้วก็มองไปฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ย เห็นหยังบ่นะฮะ ว้าว เป็นเหมือนกองขยะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบ้อยู่ที่ถนนหมายเลข 209 เด้อนะฮะพี่น้องเอ๋ย บอกกันเลยว่าบรรยากาศยามค่ำยามแลงนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ออนซอนหลายนะฮะ ชุ่มเย็น และก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่บอกกันเลยว่ามักแฮงพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บรรยากาศท่งไฮ่และก็ท่งนา เอ้า สิบ่ให้ออนซอนได้แนวใดพี่น้องเอ๋ย สิบ่ให้ออนซอนได้แนวใด นี่คือท่งนา และก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดี นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ถนนดีมีชัยไปเกินครึ่งหนึ่ง นี่แหละคือประเทศไทยเนี่ย เพิ่นจักคิด เพิ่นจักเฮ็ด เพิ่นจักสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ถนนนี่บ่แม่นว่าถนนที่ใช้รถแล่นนะฮะ หรือว่าเป็นถนนที่ขนส่งเศรษฐกิจ หรือว่าโดยสารอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ๋ย มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวโบ้คิดนะฮะ อาจจะเป็นเส้นทางลำเลียงอาหาร ลำเลียงยุทโธปกรณ์นะฮะ หรือว่าอาวุธก็ว่าได้เด้พี่น้องเอ๋ย ยามเกิดมีสงคราม อู้ บ่าวโบ้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยบ่ ขนาดนั้นเลยบ่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ๋ยนะ เบิ่งนำบ่าวโบ้แน่ ตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข 209 290 พี่น้องเอ๋ยนะ เป็นทางเลี่ยงเมืองนะฮะ นครราชสีมา มุ่งหน้าออกไปเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพเด้อ บ่าวโบ้จะมุ่งหน้าไปถนนหมายเลข 207 แล้วไปโคราช แล้วก็ไปยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะ แล้วก็ไป อุ้ย ฮอดสารคามก่อน บุรีรัมย์ก่อน เด้ ยังยโสธรพี่น้องนะฮะ นี่ แต่สิ่งที่มักหลายคือท่งไฮ่และท่งนานะ เดี๋ยวตามบ่าวโบ้ไปข้างหน้าว่าจะเป็นแบบใด นี่คือป้ายบอกทางนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นครราชสีมา 24 กิโลเมตร อำเภอโนนสูงนะฮะ 10 กิโลเมตร บ่าวโบ้อยากสื่อให้เห็นพี่น้องเอ๋ยนะ ค่ำแลงมืดแล้วปานนี้ บ่าวโบ้เองยังเห็นถึงความศรีวิไล เห็นถึงความรุ่งเรืองเด้ รุ่งเรืองจั่งใดพี่น้อง รุ่งเรืองจั่งใด เบิ่งเอาตินะฮะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วนะฮะ ถนนหนทางยังมีแสงสว่าง ยังมีไฟฟ้า เอ้ย ป้ายบอกทางก็ชัดเจนเด้ ບໍ່ເຊື່ອກໍລອງເບິ່ງ ບໍ່ເຊື່ອກໍລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ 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 ປະເທດໄທເຫັນບໍ່? ດອກໄຟ ດອກໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ໄປໃສມາໃສກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ຈະເຫັນເຖິງຄວາມສະຫວ່າງ ຈະເຫັນເຖິງຄວາມຮຸ່ງເຮືອງເນາະ. ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຕົວະເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ບໍ່ໄດ້ຕົວະເດ້ນີ້. ໃຜວ່າບ່າວໂບ້ຕົວະ ເບິ່ງນຳບ່າວໂບ້ແດ່ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເบิ่ງແດ່ນີ້ ເบิ่ງແດ່ນີ້. ໂອ້ຍ ພຸ້ນນະ ທາງຍົກລະດັບນະຮະ ຢ່າງສວຍງາມນະຮະ ຫຼອດໄຟ ຢາກມີຢາກໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ອອນຊອນນະຮະ ຢາກຍົກໄປໄວ້ທີ່ປະເທດລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວໂບ້ເອງເຫັນແລ້ວກໍອອນຊອນນະຮະ ອອນຊອນເຖິງຄວາມອະລັງການນະຮະ ໃຊ້ຄຳວ່າຄວາມອະລັງການດີກວ່າ ເພາະວ່າປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນ ໂອ້ໂຫ ຈັດອີ່ຫຍັງເຮັດອີ່ຫຍັງນີ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເພື່ອປະຊາຊົນ ເພື່ອຄົນຂອງເພິ່ນແທ້ເດ້ນະຮະ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດໄປຖ່າຍທາງພາຍພາກໜ້າ ເບິ່ງແສງສະຫວ່າງກັນແລ້ວກັນ. ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ຄ່ຳແລງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ປ້າຍບັກໃຫຍ່ ປ້າຍບັກໃຫຍ່ ທາງແຍກຕ່າງລະດັບນະຮະ ວົງແຫວນນະຄອນລາຊະສີມາອີກ 1 ກິໂລເມດພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ວ້າວ ຢ່າງທີ່ບ່າວໂບ້ເກີ່ນໄປກ່ອນໜ້ານະຮະ ປະເທດໄທເພິ່ນບອກໄວ້ເລີຍວ່າປ້າຍບອກທາງທຸກໆ 500 ເມດນະຮະ. ມອງໄປທາງໜ້າພີ່ນ້ອງນະຮະ ຈະເຫັນຫຼອດໄຟໃຫ້ແສງສະຫວ່າງ ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ເອງຢາກນຳສະເໜີໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນຳບ່າວໂບ້ນັ້ນເອງທຸກທ່ານ. ໂອ້ໂຫ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ຄ່ຳແລ້ວຍັງໃຫ້ແສງສະຫວ່າງປານນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເອີຍ ເບິ່ງເອົາເດີ ເບິ່ງເອົາເດີ ນີ້ຄືປະເທດໄທ ນີ້ຄືໄທແລນ. ວ້າວ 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 ດຽວເຂົ້າໄປເບິ່ງໃກ້ໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານເອີຍ ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານເອີຍນະຮະ ຍາມຄ່ຳຍາມແລງເຂົາຊິວ່າຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບນະຮະ ອວຍແຕ່ເມືອງໄທ ອວຍແຕ່ເມືອງໄທນະຮະ ຍ້ອງແຕ່ບ້ານ ຍ້ອງແຕ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນວ່າຊັ້ນນະຮະ ສ່ຳວ່າດ່າພໍ່ດ່າແມ່ຕົວເອງນະຮະ ເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ຍ ມີຄລິບ ມີຄອມເມັນ ເພິ່ນມາຄອມເມັນບ່າວໂບ້ໄດ້ລ່າສຸດເລີຍ ດຽວບ່າວໂບ້ຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງເດີນະຮະ. ໂອ້ ນະຮະ ຖ່າຍປະເທດໄທນະຮະ ຍ້ອງປະເທດໄທນະຮະ ກໍວ່າແຕ່ດ່າພໍ່ດ່າແມ່ຕົວເອງນະຮະ. ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ເຈົ້າເບິ່ງຕິລະນີ້ ໄຟຟ້າ ເຈົ້າເບິ່ງ ເຈົ້າແຫກຕາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີນະຮະ. ຍອມຮັບແດ່ ຍອມຮັບນະຮະ ຍອມຮັບຄວາມຈິງນະຮະ ຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ເຫັນນະ ແລະກະຢາກຈະບອກໄວ້ເລີຍວ່າ ຍິນດີນະຮະ ຍິນດີນຳສິ່ງທີ່ເພິ່ນພັດທະນາ ສິ່ງທີ່ເພິ່ນເຮັດນະ ສິ່ງທີ່ເພິ່ນສ້າງ ຈະເບິ່ງຕິພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ນະຮະ ເບິ່ງເອົາ ເບິ່ງເອົາ ນີ້ຄືຖະໜົນຕ່າງຈັງຫວັດປະເທດໄທເດ້ເນຍ. ເຈົ້າເບິ່ງຫຼອດໄຟນະຮະພີ່ນ້ອງນະ ຄລິບຫຼັງກ່ອນໜ້າວ່ານີ້ ບ່າວໂບ້ຖ່າຍຄລິບເນາະ ມີພາສາເນຍ ພາສາທີ່ເປັນພາສາບ້ານບ່າວໂບ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນບອກວ່ານະຮະ ເຈົ້າຍ້ອງປະເທດໄທນະຮະ ສ່ຳວ່າເຈົ້າດ່າພໍ່ດ່າແມ່ຕົວເອງ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ຄິດໄດ້ສ່ຳນັ້ນບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ? ຖ້າຄິດໄດ້ສ່ຳນັ້ນແລ້ວ ເຈົ້າກໍຊິໂງ່ພໍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ. ບ່າວໂບ້ຂໍອະນຸຍາດເວົ້າຄຳນີ້ກໍແລ້ວກັນ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວໂບ້ຈະຄອມເມັນນັ້ນຂຶ້ນມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນະ ດຽວຊິວ່າບ່າວໂບ້ເອງສ້າງເລື່ອງຂຶ້ນມາເນາະ. ເຈົ້າເບິ່ງເນີ້ຍ ຫຼອດໄຟເນີ້ຍ ຫຼอดไฟเนี่ย ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ່າງຈັງຫວັດປະເທດໄທ ເຈົ້າເບິ່ງ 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 ເຈົ້າເບິ່ງນະຮະ. ໂອ້ ອີພໍ່ອີແມ່ເອີຍນະຮະ ປາໂທ້ ຫຼອດໄຟ ຍາວໄປ ຍາວໄປ ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ. นี่แหละคือประเทศไทย นี่แหละคือไทยแลนด์นะฮะ ອົດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີເດ້ ດຽວບ່າວໂບ້ຈະລົງໄປເບິ່ງຂ້າງລ່າງເນີ້ຍ ໄປເບິ່ງໃຫ້ເຫັນກັບຫູກັບຕານະວ່ານີ້ຄືຂອງຈິງ ນີ້ຄືຂອງແທ້ ບໍ່ແມ່ນພາບ AI ບໍ່ແມ່ນພາບຕົວະ ພາບຫຼອກ ພາບລວງ ບໍ່ແມ່ນເອົາພາບອື່ນມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ບໍ່ແມ່ນເອົາພາບປະເທດອື່ນມາໃຫ້ນະຮະ. ດ້ານໜ້າຂອງບ່າວໂບ້ຈະເປັນເສັ້ນທາງເຊື່ອມຕໍ່ໄປທີ່ຖະໜົນມິດຕະພາບໝາຍເລກ 2 ມຸ່ງໜ້າໄປທາງຂອນແກ່ນນະຮະ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງເມືອງພົນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັງຫວັດຂອນແກ່ນນະຮະ. ນີ້ນະຮະ ເພິ່ນຍັງສ້າງໃໝ່ ເພິ່ນຍັງພັດທະນາໃໝ່ເດ້ ປະເທດໄທເນີ້ຍ พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง อย่างที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนหน้าว่านี่คือไทยแลนด์ ໂອ້ໂຫ ນະຮະ ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວໂບ້ເອງຕັ້ງໃຈເດ້ ຕັ້ງໃຈຖ່າຍພາບຄ່ຳໆມືດໆ ໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ເບິ່ງ ໄດ້ເຫັນ ໄດ້ຮັບຊົມວ່ານີ້ຄືຄວາມງາມ ແລະ ຄວາມສີວິໄລຂອງເມືອງໄທ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ທ່ານໃດທີ່ມັກ ແລະ ຊື່ນຊອບ ກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບ້ນຳແດ່ເດີ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນນະຮະ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ຊ່ອຍສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນພີ່ນ້ອງຄັບ. ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເອົາເດີ ນີ້ປະເທດໄທນະຮະ ຖະໜົນມືດໆ ເພິ່ນເຮັດຈັ່ງຊີ້ເດ້ ແສງສະຫວ່າງຍາວໄປສຸດສາຍຕາ. ເບິ່ງນຳບ່າວໂບ້ແດ່ ເບິ່ງນຳບ່າວໂບ້ແດ່ນະ ຈະວ່າມີ FC ເພິ່ນມາຄອມເມັນບ່າວໂບ້ວ່າ ຍ້ອງແຕ່ປະເທດໄທນະຮະ ຍ້ອງແຕ່ບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນນະຮະ ສ່ຳວ່າດ່າພໍ່ດ່າແມ່ຕົວເອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ໂອ້ຍ ຈັກຊິດ່າພໍ່ດ່າແມ່ຕົວເອງຈັ່ງໃດ ກໍເບິ່ງເອົາຕິພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ບ່າວໂບ້ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄອມເມັນນີ້ນະຮະ ບ່າວໂບ້ຈະຂໍໃຊ້ຄຳວ່າ ຖ້າຄົນບໍ່ໂງ່ຄິດບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຄິດບໍ່ໄດ້ ຄຳນີ້ຄິດບໍ່ໄດ້ແນ່ນອນເນາະ. ຄົນສະຫຼາດເຂົາບໍ່ຄິດກັນໃນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ເພາະວ່າໃຊ້ຄຳເວົ້າແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມມີຄຳໃດທີ່ຈະຕຳໜິກໍລອງເບິ່ງເອົາເດີວ່າ ມັນແມ່ນຄວາມເພິ່ນວ່າຢູ່ບໍ່ນໍ ຄວາມເພິ່ນວ່າຢູ່ບໍ່ນໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.